ก็นะครับมีการใส่ silencer ใช่ไหมครับลดเสียงนะครับ คือ ไม่ค่อยลั่นมากนะครับ ให้ คล้ายๆกับ ดังกว่าข้อเดิมนิดนึงแต่ผมไม่รู้ว่าเปิดคันเร่งมันจะ ดังขนาดไหนนะครับขออนุญาตเปิดคันเร่งนิดนึงแต่ไม่ขอเบิ้ลนะครับเพราะว่าเกรงใจ สวัสดีครับพบกับผมนิกไรเดอร์นะครับ วันนี้ผมได้มีโอกาสมารีวิว Honda นะครับ CB 650R นะครับ Neo Sport Cafe นะครับ เป็นรุ่นที่ทำมาคู่กับเจ้า
อ่า
CBR 600R 650R นะครับ โอเค เรามาไล่ดูรายละเอียดโดยรวมของตัวรถก่อนนะครับ แล้วผมจะพูดถึงเรื่องของแต่งต่างๆ ว่ารถ Neo Sport Cafe นะครับทำแต่งแนว Aggressive Design เหมือนตระกูล Z นะครับ
เดี๋ยวขออีกรอบอะไรนะอะไรสักคาเฟ่คาเฟ่นะ
Neo Sport Cafe
นีออคาเฟ่มันต่างอะไรยังไงนีออสปอร์ตเฟ่เนี่ยครับผม
Neo Sport Cafe คือรถคล้ายๆกับไฟหน้าทรงกลมเหมือนรถเรโทรสมัยก่อนนะครับ ที่ทำมา
อ่า
ในยุคปัจจุบันเขาได้พัฒนามาเป็นหลอดไฟ LED ข้างหน้าจะเป็น LED นะครับเนี่ยมาดู ข้างหน้าเป็นไฟ LED มี Daylight รอบด้วยนะครับDaylight
อืม
รอบด้วยนะครับ ตัวนี้มีความพิเศษอย่างหนึ่งคือตัวนี้ เป็นโช้คหน้าแบบหัวกลับ upside down นะฮะเป็นหัวกลับแบบ upside down นะครับ นี่ครับให้มาจากโรงงานเลย แล้วก็จะมี ปั๊มเบรกเป็นของ Nissin เป็นหัว ปักแบบ radial mount นะครับ คือแทงโบะเข้าไปเลยตรงๆนะครับ แบบ radial mount
อืม
จานเบรกธรรมดาไม่ใช่ floating นะครับ ส่วนสีล้อเป็นสีล้อเฉพาะรุ่นเลยนะครับ ตัว CBR 650R ไม่เป็นสีล้อสีนี้
สวยนะครับเนี่ย
เป็นสีน้ำตาลไหมสีซิ่งนะครับแต่งซิ่ง
โอ้ ถ้าผมล้อดุ้งนี้ผมเบิกใหม่ใส่กับผมได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ครับตัวต้องแปลงบูทครับ
อ้าวเหรอ
ต้องแปลงบูทนะฮะใช่ตัว
โอ้ใส่กับตัวเอฟไม่ได้นะเนี่ย
R ใส่ได้นะฮะ
โอ้โอเคครับ
โอเคนะฮะ แล้วก็ เบาะเป็นเบาะนั่งแบบ2ตอน ซึ่งต่างจากตัว F นะครับ ตัว R นะครับ CBR 650R นะครับ เป็นเบาะนั่งแบบ2ตอน ปกติเราจะเห็น CBR 650F เป็นเบาะนั่งตอนเดียวใช่ไหมครับ แล้วก็ไฟท้ายแบบนี้นะครับ เป็นไฟท้าย คล้ายๆรูปทรงให้อารมณ์คล้ายๆกับCBR 1000แต่ไม่ใช่ฮะ ยางหลังนะครับ เป็นยาง180นะครับ เป็นตัวนี้มาเลยนะครับ เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ ยี่ห้ออยู่ไหน
ยางดอกมันแปลกเลยนะผมว่า
ดอกมันแนวดีรีดน้ำด้วยนะผมว่านะน่าจะ
น่าจะดีนะมันเป็นของยี่ห้ออะไรอาจารย์นี่เนี่ย
ดีนะครับแต่ไม่รู้ ไม่แน่ใจหาไม่เจอพี่
โอ้นี่ข้างล่างครับ Metzeler เอา Metzeler เหรอครับเนี่ย
Metzeler เหรอ Metzeler
Metzeler
เป็นยาง Metzeler นะฮะ
Metzeler อันนี้มาจากโรงงานไหมเราทำเรื่องเนี่ย
อันนี้คือมาจากศูนย์เลยครับ
โอ้ Metzeler จากศูนย์
ศูนย์นี่ได้ Metzeler มาจากศูนย์เลยนะครับ
โอ้โหโคตรดีอ่ะ
แล้วที่อีกเตียตายอย่างหนึ่งคือตัวนี้ได้ ผมจะบอกเลยครับว่าตระกูลนี้แตกต่างจากกับตัว F ยังไงอีกอย่างหนึ่งคือนะครับ CBR หรือ CB 650R ปีใหม่มันจะมีQuick Shifter นี่ครับ แต่ตอนนี้ซื้อเสริมนะ แต่ Quick Shifter มันต่างกันยังไงคือรุ่นนี้จะมีปลั๊กให้เราเสียบมาเลยจากโรงงานนะครับ คือมีปลั๊กอยู่ใต้ถังเราถอด แล้วก็เบิก Quick Shifter ของศูนย์นะครับ ตัวนี้นะครับสามารถใส่ได้เลยนะฮะ Quick Shifter ก็จะมีแต่ up นะครับ ไม่มี down นะครับ ให้ความเขาเรียกว่า เป็นระบบคล้ายๆกับเข้าเกียร์โดยไม่ต้องกำคลัตช์นะครับ ก็จะมี พวกชุดอุปกรณ์กันแข้งของPJ S2C นะครับ เป็นพวก จาก ทางศูนย์นะครับ ชุดแต่งจากศูนย์นะฮะ โอเค มาดูหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ หน้าปัดเรือนไมล์ก็จะมีบอกค่อนข้างที่จะครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความร้อนนะครับวัดรอบเกียร์น้ำมันนะครับ ทริปนะครับ trip A trip B นะฮะสามารถกดได้นะฮะ ตัวนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ตัว F ไม่มีคือระบบ traction control เห็นไหมครับ
ผมเห็นแล้วผมเคืองเลยเนี่ยผมเห็นแล้วผมเคืองจริง
<laughs> สามารถยังมีอย่างหนึ่งครับ สามารถเปิดปิดได้ traction control นะฮะ เอา
โดยใช้ปุ่มตีไฟหน้า
ไม่ทำไมเอาเขาต่อเป็นไฟพาร์ทเหรอ
เอาชิบหายแล้ว เอ้าทำไมมันเป็นไฟพาร์ทล่ะครับอาจารย์นิกไม่ใช่อาจารย์ท็อปครับ
เอามันทำไมต่อเป็นไฟพาร์ทครับเนี่ย
มันต้องติดเครื่องก่อนเหรอ เป็นไงหายไหมครับ
ไม่ใช่นะครับไม่หาย มาดูรถผมดีกว่า
เอา <laughs> เอาแล้วได้ถามเจ้าของไหมครับทำไม
รถผมนะฮะ
โอ้โหผมเสื้อเป็นสีแดง
แล้วเคยเปิดปิด traction สักทีไหมครับ
เคย
ก็ได้
ไหน
ตัวนั้นเหรอครับผม
เห็ดตู้อย่างนี้น้อย
เอาใหม่เอาไปไม่เป็นไร
มาดูรถผมก่อน
เราเปรียบเทียบกับตัวนี้ก่อนปิด traction ของตัว R ครับ สักครู่
เห็นไหมอันนี้คือรถผมนะครับ คือตอนนี้ traction ทำงานอยู่ใช่ไหมครับ ผมจะปิด traction control เห็นไหมครับแต่รถผมอะแตกต่างจากคันนั้นไหม
ปิดได้แล้ว โดยปุ่มนี้
ใช่ครับ
เดี๋ยวไปดูใหม่รอบเดี๋ยวจารย์ท็อป
ไหนครับจะ
แกบอกมีวิธีปิดมันเป็นเฉพาะของรุ่นเหรอจารย์ท็อปวิธีปิดอ่ะ
ฮะ
มันเป็นวิธีปิดตรงเฉพาะรุ่นมันเหรอหรือว่ายังไงหรือว่าเขา
ผิดก็
อ๋อ
กดตรงนี้ค้างไว้
เอา
เขาได้เปลี่ยน
อ๋อเขาทำเขาแต่งมา
เป็นสวิตช์ โอ้โหไม่อันที่จริงเราไม่รู้นะพี่แบงค์
ว้าว เอา เจ้าของรถเขาทำแต่งมาอาจารย์นิกมาโถเอ้ย
เขาไม่ได้หา ใช่ครับ โอ้ผมไม่รู้อ่ะ
อ่ะเอาอีกรอบหนึ่ง
ตัวนี้นะครับเขา
สำหรับใครที่อยากทำเนาะสำหรับใครอยากทำ
ใช่สำหรับใครที่อยากทำนะฮะ
เป็นปุ่มอะไรก็ไม่รู้นะ
ปุ่มสวิตช์เสริมแล้วกันแต่ตัวนี้เขาทำเป็นไฟพาสเปลี่ยนเป็นสลับสวิตช์เป็นไฟพาส
ใช่ไหมครับผมผมก็เพิ่งรู้มันเท่ดีนะ
ได้ทำ อ๋อนี่ไงครับพี่แฟรงค์มาดูครับโอเคนะฮะนี่
เผื่อคนที่แบบที่เขาไปเล่นคาวาเล่นฮอนด้ามาเล่นไอ้นะยามาฮ่ามาแบบกดผิดอะไรอย่างเงี้
ไฟพาสเนี่ยเห็นไหม
ยเป็นไฟพาสนะครับตัวนี้
เห็นไหมฮะ
protection ไฟพาส <laughs> โอเคต่อโอเค
โอ้ผมงงเลยเอาต่อนะฮะเห็นไหมครับเนี่ยเราปิด traction control นะฮะ โอเคนะฮะก็จะค่อนข้างที่จะมีโหมด trip A trip B trip ต่างๆนะฮะรถวิ่งมากี่กิโลแล้ว ครับโอเคนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะมีท่อนะครับท่อที่เป็น ท่อแบรนด์อะไรนะครับ แบรนด์ไหน เป็นแบรนด์ อะไรนะ
กัน
นี่ได้ไหม
แบรนด์อะไรก็ไม่รู้แต่ว่าเป็นท่อแท้
แบรนด์อะไร เป็นท่อแท้
แน่นอน
ท่อแท้ของไอ้อย่างวะ
ผมก็ไม่เคยเห็นนะท่อชิดท่อรุ่นนี้ของ
ของฝรั่งเศสอะ
เป็นท่อของฝรั่งเศสนะครับ
ฝรั่งเศสนะฮะ จับดูซิท่อฝรั่งเศส
อะไรวะ X
แต่ดูจาก
Electric Back Full System นะครับ
nameplate เขาแบบ
X
โค้งเลยนะ
มันให้อารมณ์คล้ายๆกับท่อ M4 อ่ะ
มันชื่ออะไรนะ มันอ่านว่าอะไรนะอาจารย์นิก I X I อะไรนะมันอ่านว่าอะไรนะ
เพื่อนๆคนที่รู้ก็คอมเมนต์ไว้เลยครับ โอเค
<laughs> ผมก็อ่านไม่ออก
ให้อารมณ์ท่อผมว่ามันคล้ายๆกับท่อ M4 นะ แต่มันไม่ใช่อ่ะมันเป็นท่อเป็นของแบรนด์ฝรั่งเศสนะครับ อันนี้ได้เป็นท่อจัดท่อ full มาเลยนะครับเดินวายมาด้วยเป็น full ครับเป็น
โอ้ฟูเลยใช่ไหมครับเนี่ย
full
ไม่มีตัดไม่มีแต่งแน่นอน
ไม่ครับเดิน full มาฮะแล้วก็จะมีตัวนี้ฮะ
โอ้
ตัวนี้ก็จะเป็น ชุดงาน part คาร์บอนนะครับเป็น part คาร์บอน
อุ้ยสวยว่ะ
ตัวนี้น่าจะเป็นงาน
สวยว่ะ
pure คาร์บอนนะครับเป็น pure
อู้เพียวจริงๆนะเพียวจริงๆเพียวอู้เพียวจริงๆที่
pure คาร์บอนนะครับ แล้วก็จะมีแต่แต่งนะฮะแต่ลมนะฮะ ที่ผม teaser ไว้ตอนแรกนะครับทำไม รถ Neo Sport Cafe ทำไมต้อง ผมเรียกอีกอย่างว่าเป็น เจ้าของรถเขาแต่งแนว Aggressive Design Style Z นะครับคือเจ้าของรถสมัยก่อนเขาพี่เขาขับ Z300 นะครับ แต่งผมว่าเชื่อว่าในกลุ่ม Z300 ไม่มีใครที่ไม่รู้จักพี่เขานะครับคือ ตาท็อปเฟลลิ่งนะครับ
ใช่ครับหรือว่าตาท็อปไส้กรอกไบเกอร์นะครับ
นี่ ใช่ครับ
ถ้าคนไหนที่เคยชิมไส้กรอกเขาก็คือไส้กรอกเขาเนี่ยจะมีมวลสารบางอย่าง
<laughs>
ที่กินแล้วมีกระตุ้นทำให้ทำงานดี
ใช่ใช่
ดีดจะกัดฟันหน่อยจะเข็ดฟันนิดนึง
ดี เพื่อนๆมาดูนะครับชุดแต่งของให้มัน Aggressive Design คือ ฝาครอบข้างของหม้อน้ำนะครับให้อารมณ์คืองานชิ้นนี้นะครับ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็คอมเมนต์ไว้เลยนะครับทำขายนะฮะชุดนี้ก็จะ
ทำขายคือผมอิจฉาคนทำเป็นเนาะคนทำเป็นนี่แบบ
ใช่เป็นงานขึ้นรูปหล่อแฟริ่งนะฮะ
ใช่จริงๆ
ชิ้นนี้ให้อารมณ์เหมือน มีเหลี่ยมมีสันอะปกติรถ Neo Sport Cafe มันจะโค้งๆมนๆแต่พี่เขาได้ เสริมมาให้มันมีเหลี่ยมมีสันนะครับ
ทำให้มันดูแบบโฉบเฉี่ยวดูมีมิติขึ้น
ใช่ครับ
อ๋อใช่ครับผม
มาดูข้างหน้าครับข้างหน้านี่เลยให้ feel เหมือนเอาพี่มองไกลๆพี่ว่าอะไรผมว่าเป็น Z นะ เหมือน Z1000 ไหม
เหมือน Z1000 จริงๆ
หน้ามันคล้าย Z1000
อันนี้คือเขาได้แรงบันดาลใจมาจาก Z1000 หรือเปล่าครับเนี่ย
ใช่ผมว่านะพี่แกขับ
โอ้โห
Z มาก่อนแต่มา
นี่คนทำเป็นนี่อิจฉาจริงๆนั่นน่ะผมอิจฉาอีกแล้วเนี่ย
มี daylight ด้วยพี่ดูโคตรแนว
มี daylight นะครับ ตรงจมูก
เพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ
ราคาที่สำคัญคือราคามิตรภาพด้วยนะ
ราคามิตรภาพนะครับ สนใจก็ inbox ไว้ที่ Facebook เลยนะครับ
เราถ้ายิ่งเป็นสาวๆนี่ดีมี่ทำให้ฟรีต่างหาก
ใช่ครับสาวๆดีไม่ดีทำให้ฟรีนะฮะ
โอ้ย แล้วช่วงนี้โสดอีกนะช่วงนี้ใช่ไหม
โอเค ใช่ใช่ใช่
นี่โสดอีกบ้าเอ้ยเจ้าของรถเป็นอย่างนี้
อันนี้เป็นกระจก แต่งนะครับ ไม่ใช่กระจกอันที่มาจากโรงงานนะครับ
ตกแต่ง
เป็นกระจกทรงกลมนะฮะ
ตัวนี้คงไม่มีเลื่อนคงมีแบบอุ้ยดีนะอุ้ยแข็งด้วยนะผมว่า
แฮน ไม่มี แข็งเป๊กเลย
ไม่เหมือนอันละ 900-800ที่มันแบบสั่นเลื่อน
ผมไม่รู้ว่าโค้งมันติดไหม
ติดไหมครับ
โอ้ไม่ติดอ่ะพี่
ติดไม่ติด แสดงว่าของมีราคา
โอเคนะ
ย้อนแสงย้อนแสงครับ
ผม อันนี้ผมจะขึ้นคอมให้ดูนะครับโอ้โหรู้สึกว่ารถคันนี้
สูงเท่าไหร่ครับเนี่ย
ผมสูงที่168นะครับ ก็ถือว่ากระชับนะครับรถ
168
ผมความรู้สึกของผมคือรถมันค่อนข้างที่จะ เล็กกระชับไหมผมให้ความรู้สึกผมว่ามันเล็กกว่าตัว F อะพี่ มันเล็กกว่าตัว F นะครับ ผมว่ามันค่อนข้างที่จะกระชับแล้วก็คล่องตัวกว่านะผมรู้สึก
ถ้าขี่ในเมืองใช่ไหมครับ
ผมได้ยินว่าตัวนี้แรงม้าเยอะกว่านะ
ใช่ไหมครับผม
เคมเยอะกว่านะฮะ แต่หางเล็กกว่า
ของใหม่อะไรมันก็ดีหมดแหละครับผมแต่ธรรมชาติ
โอเค ใช่ครับ ไม่ได้พูดแทงใจดำของ F นะโอเคเรามาฟังเสียงท่อกันเลยดีกว่านะฮะ
<laughs>
ท่อแบน
พ่อแบรนด์อะไรนะอะไรสักอย่างเนี่ย
อะไรสักอย่างเนี่ย
IX
ไออะไรไอไฟอะไรไม่รู้
อะไรเนี่ย IX
ขออนุญาตสตาร์ทนะฮะ ก็นะครับมีการใส่ silencer ใช่ไหมครับลดเสียงนะครับคือ ไม่ค่อยลั่นมากนะครับ ให้ คล้ายๆกับ ดังกว่าท่อเดิมนิดๆแต่ผมไม่รู้ว่าเปิดคันเร่งมันจะ ดังขนาดไหนนะครับขออนุญาตเปิดคันเร่งนิดนึงแต่ไม่ขอเบิ้ลนะครับเพราะว่าเกรงใจ โอเค ก็ถือว่า โดยรวมนะครับผมว่ารถรุ่นนี้นะครับ เหมาะกับคน ค่อนข้างรูปร่างค่อนข้างที่จะเล็กนะครับแต่ว่าผู้หญิงก็ขับได้นะครับ
ฮอนด้ามันเป็นมิตรอยู่แล้วว่าอย่างนี้ดีกว่า
สำหรับ ใช่ครับ Honda มันเป็นมิตรอยู่แล้วนะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นตัว R ตัวอะไรสักอย่างนะ
ผมพูดนี้เลยไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนครับถ้าใจเราได้เราก็ขี่ได้แต่ก็ต้อง
โอ้โห
มีความระมัดระวังนะครับโอ้โหย้อนแสงแล้วเนี่ยย้อนแสงสะท้อนหัวผมแล้ว
ซูมหน้าเล็กน้อย ย้อนแสง โอเค
<laughs> มีความระมัดระวังนะครับ ผมจะฝากถึงน้องๆ biker นะครับ ที่อยากมีรถบิ๊กไบค์ขับนะครับ ก็ต้อง ตั้งใจเรียนหนังสือนะครับ แล้วก็มีงานทำที่ดีนะครับ แล้วก็เก็บตังค์นะครับ ซื้อนะครับ เป็นความฝันของ เด็กๆหลายๆคนที่อยากมีรถบิ๊กไบค์ไว้ครอบครองนะครับ แต่เราได้มาแล้วเราไม่ใช่ว่าขับแบบคึกคะนองนะครับ เราต้องขับแบบว่า มีสตินะครับ มีสติ ใช้ สติวิชัญญะของตัวเองให้มันแบบว่า มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ ไม่ใช่ว่าเมาเหล้าแล้วไปขับนะครับ อันนี้ไม่แนะนำนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับทางช่อง LM Rider Club นะครับ ก็มีกิจกรรมดีๆนะครับ คือ ท่านใดที่เข้ามานะครับ ติดตามนะครับ หรือว่ากด Subscribe เมื่อถึง 3,000 Subscribe นะครับ เราจะมีกิจกรรมแจกเสื้อนะครับ ตอนนี้ทาง ช่อง LM Rider Club นะครับ ก็ได้ทำเสื้อกลุ่มอยู่นะครับ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ และฝากช่องพี่แฟรงค์ด้วยนะครับ ช่อง Big Dog Rider ครับ จะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ อย่าลืมกด Subscribe นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ใช่ครับผม สวัสดีครับ